ทุกคลิป
มันไม่เป็นทุกคลิปครับ
บาง อย่างเช่นเวลามันเป็นยังไงพอฟังคลิป เหมือนอะไรเหมือนผมใช้พลังงานยังไง
เหมือน ไอ้ ที่อาจารย์พูดมานะขันธ์ห้องขันธ์ห้าอะไรทั้งอย่างทุกอย่างไม่เป็นนะไม่
อืม
ยัง เจอคลิป ยัง อะไรนะ วิมลอะไรนะอาจารย์
มิมุต มิมนอะไร
น้องแอนกับ
โอ้ยกับมนแอน
กับคุณแอนอะไรเงี้ยก็เต้นตึ๊กปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
อืม
มันก็เต้นของมันอะ
อืม
แต่ไอ้นั่นฟังไอ้ ขันธ์ห้าน่ะมันจะ ฟังเอาสมองไปจำ
อืมอืม
แต่ไอ้เนี่ยผมไม่อยากจำไงก็เลย
อืม
มันก็จะเต้นออก
อืม
คล้ายๆคล้ายๆแขนท่านอาจารย์ไปเป็นทำนองนั้นน่ะ
อืม
แต่
ข้างในอะแขนผมทำไม
ฮะ
แขนทำไม
แขนที่ลูกศิษย์ประมาณนั้นนะ
โอ้ลูกศิษย์ทรยศหักหลังผม
ครับ
อ๋อมันก็เลย รู้สึกว่าแค้น
ครับ
ผมก็โดนอย่างเงี้ยมาประจำ ก็คนพวกนี้มันยังไม่ถึงธรรม ถ้ามันถึงธรรมพุทธเจ้าแล้วอะไม่มีทางหรอกคนพวกนี้ มันออกจากผมไปไม่ได้ แต่มันไม่ถึงไง
ครับ
พอไม่ถึงมันก็ไปยึดเอาความรู้ความจำ ตัวมันก็สั่นข้างในใช่ไหม
ครับ
แน่นไหม
มันไม่แน่นครับ
บางคนแน่นนะบางคนนี่เป็นก้อนอยู่หน้าอกเลย
ตะกี้กำลังพูดกับ อาจารย์อุดมแน่นมันแน่นตีขึ้นมาเลยพอดี รถเข้ามาไปนะ
อืม
ก็เลยหายไปเยอะ
อืม
แต่ของอาจารย์เนี่ยมันจะเป็นอย่างนึงอีกแบบนึง
อืม
คล้ายๆหัวใจมีสองดวงอ่ะอย่างที่ผมบอกตึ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 ก
อืม โอ้ยมาเต้นอีกข้างนึง
ครับมันหัวใจมันเต้นอีกข้างนึง
อยากมันออก
จน
อยากมันออกใช่ไหม
ครับอยากเอาดอก ถ้าเอาดอกก็จะโล่ง
ตอนนี้ไม่โล่งเหรอ ไม่สบายเลยตอนนี้
มันก็ยังอยู่เนี่ยมันยังอยู่ เวลาอาจารย์พูดแล้วก็
อืม
ยังอยู่
อืมยังรู้สึกอยู่
ยังรู้สึกอยู่ครับ
สมัยก่อนไม่มีใช่ไหมตัวนี้
สมัยก่อนไม่มีครับ
มีตอนฟังอาจารย์เนี่ย
ฟังอาจารย์แล้วจน ตอนแรกผมนึกว่าเป็นมะเร็ง
อืม
ผมต้องให้หมอเช็ค
อืม
ไอ้เอ็กซเรย์ผมดูเขาบอกว่าปกติดี
อืม อืม เดี๋ยวต้องบอกทิศ นี่ไม่ใช่หน้าม้านะตัวจริงนะ มาปลดล็อก คนจะมักคิด ทั่วนะ คิดไปเรื่อยเปื่อย ความคิดมันก็ยิ่งเร็วอยู่แล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่หายใช่ไหมเนี่ย ไอ้เต้นเนี่ย
ก็ดีขึ้นนะครับ
คุณอายุเท่าไหร่อ่ะ60ยัง
59ครับ จาก60ก็นี่แหละวัน ที่10เดือนหน้า60
ลุงนครตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
67ครับ
ลุงนคร60ลุงนครสมัยฟังผมใหม่ๆมีแน่นมีเต้นไหม
มันแน่นมาก่อนนะครับอาจารย์ มันเป็นก้อนแน่นที่อกมาก่อนครับ
โอ้ก็ลุงนครไปปฏิบัติมาใช่ไหมตอนนั้น
ครับ
มันก็จะเป็นก้อนแน่นที่หน้าอก
พอฟังอาจารย์แล้วก็มันย้ายจากอกไปอยู่ที่หน้าผาก
มันไหลจากอกมาอยู่หน้าผาก
ครับ ตึงๆหน้าผาก
ไอตัวที่มันแน่นที่มันเป็นตึงเนี่ยรู้ไหม ผมจะบอกว่าพอมาสายผมนะ เพราะว่าเวลาผมเทศเนี่ยเวลาผมพูดเนี่ยคนที่มาฟังผมได้มันถึงแน่น บางทีไปตึงอยู่ตรงนู้นตรงนี้ มันเป็นของเดิม มันเป็นของเดิมที่เราเคยปฏิบัติมาเราเคยกำหนด รูปของวิญญาณไว้คือพวกกรรมฐาน
ครับ
พวกที่เคยฝึกธรรมกะกรรมฐานมาจะเป็น แทบทุกคนเลยต่อให้ไม่ชาตินี้ก็อดีตชาติ พอมาเจอพุทธะมาเจอของจริงเนี่ยพวกนี้มันจะรวมตัวกัน ต่อให้บางทีเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมเลยนะชาติเนี้ย แต่บางคนนี่แน่นปึ๊กเลยมันเป็นของเดิม มันรู้ไอ้ตัวเนี้ย
ผม เดินจงกรม ในบ้านเอง ก็ฟัง แต่ไม่ได้ไปไอ้นี่เองไม่ไปหาครูบาอาจารย์แต่ปฏิบัติเองตาม หนังสือ
ไม่ส่วนใหญ่ตัวนี้มันจะเป็นเพราะเรากำหนดไว้
ครับ
เราเคยสร้างกรรมฐาน
ครับ
มันถึงจะมีอาการแน่น อาการไหลเวียนตามร่างกาย
ครับ
บางทีแน่นบนศีรษะอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นกรรมฐาน มันจะเป็นของเดิม ต่อให้เราชาตินี้เราไม่ได้กระทำมา มันเป็นสัญญาเดิมสัญญาเก่า พอมาเจอทำแท้ที่เป็นแก่น มันจะเป็นทันที มันจะออกมาบางคนไม่เคยปฏิบัติเลย อยู่ๆฟังผมเนี่ยแน่นปังเลย มันอยู่ลึกไงตัวเนี้ย มันเป็นตัวตนของเราอะ สัญญากรรมอะ มันเคยกระทำมาแบบเนี้ยในอดีตชาติหรืออะไร เราเคยมีสัญญาพวกนี้ไม่งั้นเราไม่อยากออกจากการพ้นทุกข์หรอก นะ มันจะต้องถึงเวลาพอเหมาะพอเจาะมันถึงแน่นเกิดอาการต่างๆนานาบางคนนี่ออกอาการเลยนะผมเทศธรรมะตอนอยู่บ้านประตูหรืออะไร เจอผมนี่น้ำลายยืดน้ำลายเหนียวเหมือนพันยักษ์ใหญ่เลย ข้างในอ่ะ มันออกมาสิ่งที่เขาทำมันคายออก เขาไม่เคยไปทำนะ เขาก็ไม่เคยไปเข้าครูเข้าอะไรอยู่ๆเขาเป็นอาการนั้นออกมาเลย เป็นของเดิม
ผัดได้
อะไรนะ
สัมผัสได้เลยเลยมันกับเสื้อพองปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เหรอ
ครับผม
แต่พอไปหาหมอหมอก็บอกว่าปกติ
ปกติเอ็กซเรย์ดูมันไม่เป็นอะไร
โอเคเดี๋ยวเราคุยกัน